สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็คนไม่ดัง
นั่งเครียด
นั่งเครียด วันนี้เราจะมาพูดถึงความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายนะคะ ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีนะคะ เราจะต้องดูยังไงนะเราจะมี7หัวข้อด้วยกัน7เขาเรียกคุณสมบัตินะคะ
ครับผม
ธุรกิจเครือข่ายที่ดี ซึ่งวันนี้อาจารย์กฤษกับครูมิ้นนะคะ ก็ได้เอาธุรกิจดีๆที่เราสองคนกำลังทำอยู่
ครับ ทำอยู่
มาให้ทุกคนได้รู้ว่าธุรกิจที่เครือข่ายที่ดียังมีอยู่เยอะนะ
ครับ
นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่ว่า7 list นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทำได้เลย
ใช่นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทำไมต้องทำเครือข่ายเพราะว่าคือวันนี้เครือข่ายคือเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้กับผู้คน
โอเค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะถ้าเราเปรียบเทียบกับทำธุรกิจที่อื่นเนี่ยมันจะต้องโอ้ทั้งเรื่องของ
คุณวุฒินะคะลงทุน
ลงทุนความรู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่วันนี้คำว่าธุรกิจเครือข่ายมันคือธุรกิจที่เปิดโอกาสมันมีระบบทุกอย่างให้กับทุกคนอยู่แล้วแค่คุณเข้ามาเรียนรู้ศึกษาแล้วก็นะได้ประโยชน์จากธุรกิจนี้นั่นเองนะแต่ว่าก่อนที่จะทำคุณต้องไปดูไปเช็คก่อน
ใช่ค่ะ คน ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น เช็คก่อนค่ะว่า
นะครับว่า เอ๊ะ มีคุณสมบัติตามนี้หรือเปล่านะเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้เราได้
ใช่ค่ะ
แบบเขาเรียกว่าประเมินแล้วก็ก่อนตัดสินใจ
แล้วก็ตัดสินใจ ค่ะโอเค
นั่นเองนะครับเข้าสู่ประเด็นแรกเลยนะนั่นคือ
ประเด็นแรกคือเรื่องของ
list แรกเรื่องของว่าบริษัท
บริษัทนะคะ
นั่นเองนะบริษัทว่าเอ๊ะ
ความมั่นคงมีไหม
เป็นแบบไหน
ตั้งอยู่ที่ไหน
ใช่
นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่ามีหนี้สินไหม
บริษัท มีความมั่นคงไหม
มีความมั่นคงไหมนะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่บริษัทของเราเลย
ถูกต้องนะบริษัทของเราชื่อว่าบริษัท
Top Up to Rich ค่ะนะคะอยู่ที่ไหนนะคะอาจารย์กฤษ
Top Up to Rich นั่นเองนะครับ อยู่ที่นนทรี14 พระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
พระราม 3 อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ
ใจกลางเมืองเลยนะพื้นที่2ไร่กว่านั่นเองนะครับ
แล้วก็ มีอาคารนะคะ3หลังด้วยกันนะหลังแรกก็คือ
Millionaire Club หรือว่าสโมสรมนุษย์เงินล้านครับ
มนุษย์เงินล้านนะคะ อันดับ 2ก็คือ
นะ
Millionaire Castle
Castle นะครับปราสาทมนุษย์เงินล้านตรงนี้ที่เรากำลังนั่งนะบันทึกคลิปอยู่นี้นะครับแล้วก็
ที่เรานั่งอยู่ ค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นโรงแรมที่พัก
จะมีในส่วน ให้กับ
คนที่สมาชิกที่มาไกลนะคะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
สมาชิก ถูกต้องครับ ไม่ต้องไปหาห้องพักที่อื่นเลย
ใช่ค่ะ มีในนี้หมดเลยครบครันนะคะ
นะครับ นะห้องอบรมก็อยู่ที่นี่เลยไม่ต้องไปเช่าพื้นที่
ที่นี่เลยที่เรานั่งอยู่ ใช่จ้ะ
ข้างนอกเลยนะและที่สำคัญท่านประธานก็พัก
โอ้โห อยู่ที่นี่ด้วยนะคะที่สำคัญที่นี่เราซื้อด้วยเงินสดเรียบร้อยแล้วนะคะก่อสร้างเองด้วยนะคะ
ที่นี่ด้วยนะครับโอ้โห ถูกต้องนะครับ นะกี่ปีแล้วนะ
13 ปี เพราะฉะนั้น
13 ปีครับทุกคน
มั่นคงผ่าน
โอ้โหความมั่นคงแบบชัวร์เลยนะชัวร์เลยเช็คชัวร์แล้วนะความมั่นคง
เช็คผ่านละข้อที่ 1นะคะ ข้อที่1 ผ่านแล้ว
list ที่2ครับที่เราจะต้องไปเช็คกันคือเรื่องของเทรนด์
ค่ะ อยู่ในเทรนด์หรือเปล่า
ของธุรกิจด้วย
นะคะวันนี้
นะครับ
ถ้าเรามาพูดถึงคำว่าเทรนด์เนาะหัวข้อแรก e-commerce
อันแรกเลยอันดับหนึ่งเลยเทรนด์ของโลกเรื่องของ
รู้จักไหมคะ
e-commerce
ใช่
ถ้าพูดจริงเมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักเลยนะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อะไรคือ e-commerce
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยนะ
แต่ถ้าวันนี้ไม่มีใครไม่รู้ครับ
ทุกคนโอ้โห
เพราะว่าก็คือการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม
นะฮะ
สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่ตลาด
คือเปรียบเทียบง่ายเมื่อก่อนเราซื้อของไปตลาดไปร้านค้าเอาเงินไปจ่ายอะไรเงี้ย
แต่วันนี้
ไม่ต้องละ
ซื้อในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
ออนไลน์
ออนไลน์
ได้เลย
ได้เลยนะคะ
นะฮะนี่คือระบบที่เรียกว่า
e-commerce
e-commerce นั่นเองนะครับซึ่งมูลค่าตลาด
แล้วก็
e-commerce ทั่วโลกเนี่ยเป็นล้านล้านเลยเป็นล้านล้าน
เป็นล้านๆเลยเพราะว่าคนทั่วโลกนะคะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช้สื่อในด้านนี้อยู่แล้ว
นะครับซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็ตามมาก็จะมีเรื่องของความงามโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ โซเชียลมีเดียโฆษณานะคะโอ้โห
นะครับ มหกรรมสินค้าประกันภัย
ประกันนะคะ
อาหารเสริมนะครับ
อาหารเสริมแล้วก็
โลจิสติกเดลิเวอรี่นะครับ
ค่ะแล้วก็ธุรกิจสัตว์เลี้ยงค่ะบันเทิง
ธุรกิจบันเทิง e-sport นี่กำลังมาแล้วก็เรื่องของตอนนี้พลังงานทดแทน
พลังงานทดแทน
เยอะนะครับโอ้โหกำลังเป็นกระแสมากๆเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูว่าธุรกิจเราอยู่ในเทรนด์ทั้งหมด10อย่างนี้หรือเปล่า
น่าทำ
เราจะได้รู้ว่าธุรกิจเราเนี่ยเป็นดาวรุ่งหรือดาวร่วงนั่นเองนะคะก็คือเป็นหัวข้อต่อไปนั่นเองนะคะว่า
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ
ผลิตภัณฑ์เราคืออะไรคะ
ใช่ครับเพราะว่าของเราเป็นแพลตฟอร์ม
เป็นแพลตฟอร์มค่ะ
นะซึ่งวันนี้เราอยู่ในโลกของแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ใน
อยู่ในมือถือ
โทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลง
เมื่อก่อนเราไปโอนไปที่ไปเขาเรียกว่าจะไปธนาคารไปโอนเงินแต่วันนี้เราโอนผ่านที่นี่
ไปธนาคาร โอนเงิน ไปฝากเงิน ตรงนี้ได้เลยโทรศัพท์มือถือนะฮะดูหนังฟังเพลงเมื่อก่อนผ่านทีวีวิทยุ
ได้เลยค่ะเห็นไหมคะ สะดวกสบาย ทีวีค่ะวิทยุตอนนี้ผ่านมือถือ
ทุกวันนี้ มือถือ
ทุกช่องทาง
นะครับ นะแล้ววันนี้ครับผลิตภัณฑ์สินค้าของเรามันก็คือแพลตฟอร์มอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
อยู่ในมือถือ ค่ะ ITS ของเรา
ITS ชื่อเต็มๆคือคำว่า
Intelligent Top Up System หรือที่เราเรียกว่า
นะครับ
Smart Wallet นั่นเองนะคะซึ่งก็เหมือนแพลตฟอร์มทั่วไปที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไม่ว่าจะ
ถูกต้องนะครับ ใช่
e-commerce นะคะ
e-commerce แพลตฟอร์มโซเชียล
หรือว่า communication เนาะแต่ละอย่างนะคะแล้วก็
ใช่ ฟินเทค
fintech หรือว่า e-wallet นะคะโอ้โหทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
การเงินต่างๆถูกต้องครับ อยู่ในนี้หมดเลยอยู่นี้หมดแล้วนะครับในแพลตฟอร์มของเรา
ใช่ ใช่อยู่ในนี้หมดแล้วก็คือ เนี่ยก็คือรวบรวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่
ถือว่าเป็นสินค้า ที่
megatrend อยู่ในเทรนด์เลย
ใช่ค่ะมีจุดเด่นแล้วก็เขาเรียกว่ายังหาคู่แข่งไม่ได้นะคะ
นะ
อันนี้ก็อยู่ใน
นั่นเองนะครับ
หนึ่งในหัวข้อนะคะว่า
ความน่าสนใจ
สินค้าเราเนี่ยเป็น Red Ocean หรือเปล่านะนี่ไม่ใช่เลย่นะคะนี่คือ
ใช
White เลย
White Ocean เลย
White Ocean เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเช็คชัวร์3ผ่าน 3ผ่านแล้วนะคะ
นะครับ สามผ่านแล้วนะครับต่อมา timing เวลาใช่หรือเปล่าเวลาเนี้ยมันใช่เวลาของแพลตฟอร์มไหมอ่ะ
Timing ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ รู้เรื่อง
<laughs> อะไรคือแพลตฟอร์ม
เอาเป็นว่า5 ปีที่แล้ว
โอ้แค่5 ปี10 ปียังไม่มี
สแกนจ่ายเป็นหรือยังคะ รู้จักคำว่า QR code ไหม
ยังไม่กล้าซื้อของออนไลน์เลย
QR code รู้ไหมคะ
ยังไม่รู้ใช้ยังไงไม่รู้
ไม่รู้แต่วันนี้เราไปตลาดนัดจะมี QR code นะ
จ่ายอย่างเดียว
ป้าแกนเต๊ะ
นะวันนี้
รู้สึกไม่ได้ใช้เงินเลยเนาะ
ไปตลาดวันนี้ถามว่ามี QR code ไหมไม่มีไม่ได้สินค้าไม่ได้ซื้อจากเรานะไม่ได้เงินจากเรานะฮะ
ไม่ได้ซื้อแล้วคุณไม่ได้ขายแล้วนะ <laughs> ใช่ใช่เพราะเราไม่พกเงินสดนะคะ
นะครับ ถูกนะฮะ
เราเป็นสังคมไร้ซึ่งเงินสดแล้ว
แต่ก็ต้องบอกทุกวันนี้น้อยละ
น้อยละค่ะเพราะฉะนั้น
น้อยละนะครับเพราะทุกอย่างทุกร้านต้องผ่าน QR code ละ
ถามว่า timing ผ่านหรือยัง
ผ่านเลย
ผ่านเลยค่ะ4ผ่านแล้วนะ 4 ผ่านนะ
timing ผ่าน 4 ผ่านแล้วต่อมาครับเรื่องของแผนการตลาด
โอ้โห ข้อนี้ชอบมาก
ผมชอบมากนะในฐานะที่ตัวเองเมื่อก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือน
ใช่ค่ะเพราะว่า มนุษย์เงินเดือนอันนี้เป็นมนุษย์เขาเรียกว่าเจ้าของกิจการมาตลอดชีวิตนะคะก็
นะครับคือเรา เราไปทำงานทั้งเดือนเลยได้แค่เดือนละครั้ง
กว่าจะได้เดือนละครั้ง30วัน
ใช่
วันละ8ชั่วโมงเดินทางไปลงทุนกินข้าวระหว่างทางเราขับรถไปเนี่ยน้ำมันทุกอย่างคือการลงทุนได้มา
ถูก อือหือ
30,000 นี่ไม่เหลือหรอมั้ง
นั่นคือค่าใช้จ่าย
เนาะเดือนละ 30,000 นี่เดือนไหมคะ
ทั้งวันทั้งเดือน โอ้แทบจะไม่เหลือครับค่าอยู่ค่ากินค่าสังคมอีก <laughs> โอ้เยอะมากแล้วยิ่งคุณมิ้นเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ย
เหลือสัก 5,000ไหม ไม่น่าจะเหลือ 5,000 ก็ไม่น่าจะ ธุรกิจนี่โอ้ถ้าบริหารไม่ดีจริงค่ะ
โอ้ เงินต้องดัด
ต้องลงทุนเยอะค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบริหารไม่ดีคือเจ๊ง
เยอะค่าใช้จ่ายเยอะเลย เจ๊งเลย
เราอยากจะหนีไปเที่ยวสัก3 เดือนหามากลับมานี่คือวุ่นวายหมด
ไม่ได้เขาว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆแล้วธุรกิจมันเป็น
เขาเรียกว่าเจ้านายเราเป็นทาสเราเป็นทาสเขาจริงๆ
เจ้าของเรา <laughs> มันเป็นเจ้าของเรา ไปไหนก็ไม่ได้
เมื่อก่อนนะมีเงินเยอะจริงแต่ไม่มีเวลา
อือฮึ
โอ้อันนี้ไม่ชอบเลยนะพูดถึง
ครับ
ตามหาธุรกิจแบบนี้แหละค่ะที่แบบว่าล่องลอยไปไหนก็ทำเงินได้
ใช่ โอ้ด้วยแผนการตลาดครับรายได้หลายช่องทางมากหลายช่องทางเยอะมากครับไปตั้งแต่ช่องทางแรกคือรายได้แบบ
เป็นการตลาดที่จ่ายแบบหลายช่อง
real time
เอาแบบง่ายๆแค่3ข้อนี้ก็กินขาดแล้วนะ
โอ้โหนะฮะ
เพราะว่า real time นี่คือแบบไลฟ์แบบ
อธิบายหน่อย real time บางคนไม่เข้าใจ real time คือ
ทันทีเลยค่ะอาจารย์กฤษเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าแพลตฟอร์มคือสินค้าเรา
ทันที ยังไงทันทียังไง อืม
แล้วเราสามารถใช้แพลตฟอร์มในการอย่างของคุณมิ้นเนี่ยประทับใจเรื่องของการประหยัด
อืม
ผ่านระบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ระบบนี้ทำให้คุณมิ้นจากเดิมเคยใช้โทรศัพท์ 3-4 เครื่องเนี่ย
ค่าโทรค่าเน็ต
3-4 พัน ปีหนึ่ง 40,000 กว่า
อือฮึ อือฮึ
แต่พอมาใช้แพลตฟอร์มนี้ปีละ 2,000 กว่าเนี่ย
โอ้โหจากปีละ40,000เหลือแค่ปีละ2,000
โอ้โห มันคือประหยัดจริงๆแล้วไปบอกเพื่อนมีรายได้อีก
โอ้โห โอ้โหคุ้มมากๆเลย
ก็คือไปบอกเพื่อนเฮ้ยแกก็มาใช้สิก็คือแค่มาซื้อระบบเหมือนกันนี่แหละแล้วไปใช้
นะใช้ผ่านแพลตฟอร์มเราก็มีรายได้ทันทีเลย
มีรายได้ เราพูดไปอย่างนี้ปั๊บ พูดเสร็จเขาเอาเสร็จเนี่ยเราได้ตังค์เลยนะ
โอ้โห
โอ้โหมันคือเป็นการได้แบบ real time อะค่ะ
ไม่ต้องรอเลย
แล้วเพื่อนเราก็ได้ประหยัดทันทีเลย
อืม
แล้วเขาได้อย่างนี้เขาก็ไปบอกคนอื่น <laughs> ไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอทันทีเลยค่ะ
โอ้โหไม่ต้องรอ3 เดือน6 เดือนเลย นะ ทันทีเลยทันทีเลยนะฮะ
แล้วก็ข้อที่2ชอบมาก
ครับ
หลังจากที่เราบอกเพื่อนไปคนแรกคนที่2คนที่3ไปใช่ไหมคะ
บอกผลิตภัณฑ์ของเราไปละ ใช่
ทุกคนก็ CF CF ใช่ไหมคะแต่เขาก็ไม่หยุดที่จะไปบอกใช่ไหมคะอย่างอาจารย์กิตถ้าได้อย่างนี้เราอยากบอกแฟนไหมอยากบอกคนที่เรารักไหม
อือฮึ ถูกต้อง คือวันเนี้ย ชายญาติพี่น้องเราทุกคนก็ใช้มือถืออะ
ใช่เราก็อยากให้เขาประหยัดอ่ะ
เราก็ช่วยเขาประหยัดอ่ะเออ
พอแต่เราแค่ไปช่วยเขาประหยัดแต่เชื่อไหมคะว่ากลายเป็นการสร้าง เขาเรียกว่าองค์กรหรือว่าสร้าง Big Data ของเรากลายเป็นว่าเราจะมีรายได้จากข้อ 2 คือการสร้าง
Big Data องค์กร อือฮึ ถูกต้อง
Big Data
คือเขาประหยัดแล้วเขาไปบอกต่อเขามีรายได้ตัวเราก็มีรายได้ด้วย
สร้างทีม ค่ะ เป็นการตลาดแบบธรรมชาติมากเลยเราเรียกว่า
ถูกต้อง
Network อะเนาะ
ใช้ดีบอกต่อ
ใช้ดีเราต่อเสร็จแล้ว รายได้ข้อ2เกิดขึ้นตอนไหนคะ
ตอนเที่ยงคืนครึ่งครับนะหรือเราเรียกว่าโบนัสลักหลับนั่นเองนะชอบมากๆเลย
ครึ่งค่ะโอ้หรือที่เราเรียกว่า ลักหลับนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณก็ชอบข้อนี้นะว่าหลังเที่ยงคืนรับตังค์
มันมาทุกวันน่ะ
ใช่ค่ะเราก็นั่งเฝ้าทุกวันเลยนะช่วงแรกๆพอเงินเข้าอ้ายเงินเข้า
มาแล้วมาจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเรา
ดีขึ้นแล้วใช่ใช่ คือแรกๆเรายังกังวลจะมาไม่จะมาแต่พอเรา
ใช่ว่าเราไม่เคยเจอไง
ใช่แต่พอมาทุกวันทุกวันเราเริ่มชินแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่ชอบมาก
ถูก คือ โบนัสข้อเนี้ย มันทำให้ผมนึกถึงคำที่พ่อแม่บอกไว้
ใช่ใช่ใช่
หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะลูกนะมันคือคำอวยพรนะ
ได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเมื่อก่อน ใช่แต่เมื่อก่อนเราไม่เคยสัมผัสนะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไง
แต่คุณมิ้นสัมผัสเรื่องนี้คือตอนติดโควิดค่ะ
อืม
คือคุณมิ้นได้บอกเพื่อนไปแล้วเนาะช่วงเมษาเนี่ยบอกเพื่อนไปเยอะละพอช่วงพฤษภาเนี่ยติดทั้งบ้าน
ครับ อืม
ไม่ได้บอกใครเลยสักคน
ไปไหนไม่ได้เลย
บอกได้ไม่ได้เลยว่าไอตลอดทั้งวัน
อือฮึ
แต่เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเราเห็น passive เข้ามา
อืม
คือมีรายได้เข้าทั้งที่เราไม่ได้ทำงาน
โอ้โ
ก็เลยติดใจเลยว่าเฮ้ยธุรกิจฉันต้องทำ
นี่แหละ passive ของจริงใช่ไหม
ใช่คือหยุดแล้วมีรายได้อ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยติดใจนะก็เลยว่าโอ้ตอนที่ทำเจ้าของกิจการหยุดไม่ได้เลยเที่ยวไม่ได้
อืม
เที่ยวกลับมาวุ่นวายหมดนะคะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้
นะฮะ
นี่ก็คือ5ผ่านนะคะ
โอ้โห
ยังไม่พูดถึงข้อ3เลยนะเนี่ย
ข้อสามอีกข้อสามเมื่อกี้แค่สองเอง
ข้อ3 คือรายได้ที่เกิดขึ้นเป็นรายเดือน
รายเดือนจากการที่เรากินใช้จ่ายเติม
เหมือนกี้ที่บอกเนาะว่าเคยจ่ายปีละ
เราแค่
4,000 ไป 40,000
เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ เหมือนกับเราเคยจ่ายปีละ 40,000 วันนี้เราจ่าย
สอง
2,000 กว่า
ใช่
ถามว่าโค้ชกิจจะจ่าย 40,000 เหมือนเดิมหรือว่าจ่าย 2,000
โอ้ไม่ละนะฮะ
จ่าย 2,000 เนาะ
ถูกนะฮะ
เป็นการซื้อซ้ำ เขาก็เลยให้การตลาดมาอีก
ใช่หรืออย่าง
นะฮะเป็นรายเดือน
เมื่อกี้
อ่ะพูดถึงพูดถึงกาแฟแล้วกัน
กาแฟ
สมมติว่าอาจารย์กิจเป็นคนนำเข้า
ใช่ผมเป็นผู้ผลิตนะแต่ผมบอกมองหาตลาดอยู่เอ๊ะไปใส่ตลาดไหนดีแพลตฟอร์มของเราเลยนะครับมีสมาชิกอยู่เป็นล้านล้านแล้ว
ผู้ผลิต คุณมิ้นไม่ได้เป็นโรงงาน ใช่ค่ะ โอ้โห แล้วคราวนี้ทุกคน
ให้เขาได้กินได้ใช้ของดีๆ
ก็มากิน
ใช่
เดือนหนึ่งอาจเอาแค่คนละ3 กล่อง
สามกล่อง
เพราะว่า10สูงเนาะ
10 ซอง10 ซองวันละซองวันละซอง
สูงละ 10 ซอง วันละซองเดือนละ3 กล่อง
อืม
อาจจะให้เรา10 บาทเองเนาะแต่ว่าเรากิน1คนเราได้30
ใช่ อืม
แต่ถ้าองค์กรที่เราว่าเรียกว่า Big Data เนี่ยทั้งหมดที่มากินด้วยกันอ่ะ
อืม
สมมติมี 10,000 คน
เอาแค่10,000คนก็พอ
300,000
โอ้โหแค่นี้ก็แบบมหาศาลแล้วอ่ะ
มหาศาล
ไหนจะกาแฟโปรตีนยาสีฟันประกันพรบอยู่ในแพลตฟอร์มหมดเลย
โปรตีนยาสีฟันแปรงสีโอ้ทุกอย่าง อยู่ในนี้หมดเลย ใน Smart Wallet เราหมดเลยเพราะงั้นข้อนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ
นะ
ประทับใจ
ประทับใจมากประทับใจมาก
อันนี้5 ผ่านแล้วนะ
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งวันนี้คนที่มาอยู่ในแพลตฟอร์มเขาไม่ได้ผลิตกาแฟนะ
ผ่าน ค่ะ เขาไม่ได้ผลิตนะแต่มันไม่บอกเมื่อกี้ไงประทับใจ
แต่เขาประทับใจแล้ว เขาเอาไป
ทำการตลาดได้
บอกต่อหรือเอาไปขายต่อเขาก็ยังทำได้มาไม่ต้องมาลงทุนกาแฟกับผมสักบาทเลย
ใช่ ใช่เห็นไหม ไม่ต้องค่ะไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วยนะคะ
ถูก
คือเราสามารถมาซื้อผ่านแพลตฟอร์มในราคาประหยัดแล้วก็ไป
นี่คือ
affiliate ที่อื่นได้เลย
ใช่คอนเซ็ปต์ที่ว่าโรงงานไม่ต้องสร้าง
ไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำเพราะมีคนทำให้
ลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีก็ไม่ต้องทำแพลตฟอร์ม ทำให้เรียบร้อยแล้วว่า
มีระบบ AI เขาคำนวณให้เราทุกวันนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผ่าน
สาม
นะ
ช่องทางนะฮะโอ้โหเยอะมากเลย
ผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะนี่มันทีมเวิร์กที่ดี
ต่อมาคือระบบเนี่ยบางคนอย่างคุณมิ้น
คนละสาขาเลย
ทำธุรกิจนะเกี่ยวกับเรื่องของไกด์ทัวร์
ไกด์ทัวร์นะคะทำทัวร์แล้วก็
อะไรเงี้ยก็จะ มีก็คือการบริหารต่างๆก็จะเป็นแบบเขาเรียกธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
นะแต่พอมาเป็นเครือข่ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจส่วนรวมละนะครับธุรกิจ
ส่วนรวม ทุกคนทำเราได้เหมือนกัน
ถูกต้องนะทุกคนช่วยเหลือกัน
นะคะ ช่วยเหลือกัน
นะดูแลกันนะใครไม่เก่งตรงไหนก็คนเก่งก็จะมาช่วยนะครับนี่คือคำว่าทีมเวิร์ก
ช่วยกัน ใช่ ต่างคนต่างสาขาต่างอาชีพแต่
หลากหลายอาชีพมาก
เราอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่คุณหมอพยาบาลทหารตำรวจอัยการทนายความนักธุรกิจมีหมดเลยนะครับ
อยู่ในนี้หมด คือหมายว่าทุกธุรกิจที่อยู่ในนี้เรามีส่วนได้ด้วยนะ
ใช่
อย่างสมมติว่าจริงๆคุณมิ้นไม่มี กาแฟแต่คุณมิ้นไปบอกเรื่องกาแฟคุณมิ้นก็ได้
อืม ใช่ได้ด้วย
ใช่ค่ะเมื่อกี้คุณมิ้นบอกว่าคุณมิ้นใช้โปร
ผมเป็นคนเอากาแฟเข้าสู่ระบบผมก็ได้
ใช่ค่ะ
ครูมิ้น เอาไป
บอกต่อเราก็ได้นะคะ
บอกต่อ ก็ได้ด้วย
ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ทุกคนเอาอะไรก็แล้วแต่มาไว้ในนี้เราไปคุยก็พอละว่ามันดียังไงเราก็ได้แล้ว
นะ ใช่ ถูกต้องเรื่องถ้าเป็นธุรกิจข้างนอกเนี่ยผมเป็นเจ้าของเนี่ยคุณมิ้นจะมาเอาของผมไม่ได้นะ
นะคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะ
ก็อาจารย์กิจได้คนเดียว
ถูก
นะคะเพราะงั้นตรงนี้เป็นเสน่ห์จริงๆแล้วก็
นะฮะ เสน่ห์มากๆเลย
ผ่านว่าผ่านนะคะข้อนี้
โอ้โหผ่านมากนะเป้ามากนะครับ
ผ่านเล ยนะคะ ต่อมาเป็นทีมผู้บริหารนะคะก็คือ
ผู้บริหารละนะตั้งแต่ท่านประธาน
ก็ ใช่ค่ะ5 ผ่านมาแล้ว6ผ่าน
นะ นะฮะ
นะ นำทีมโดยผู้บริหารก็คือท่านประธานของเราแล้วก็
ผู้บริหารของเราท่านประธานของเรา
มีพอท่านเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
เพราะว่าท่านเป็นต้นแบบที่ดีให้พวกเรา ท่านบอกว่าให้ทุกคนนะที่มีความรู้มีของ
ใช่คนมีของ
มาปล่ อยในนี้นะคะใครมีวิชาอะไรก็เอามาปล่อยเป็นวิทยาคุณก็เก่ง
ใช่อย่างคุณมิ้น ถนัดเรื่องของการ
สร้าง
ออนไลน์
เขาเรียกว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆทำคลิปสั้นยังไงให้มีรายได้
ถูก อือฮึ
ไลฟ์สดยังไงให้มีรายได้เล่าเรื่อง
อือฮึ
storytelling มีรายได้
ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้
มาเรียนรู้ค่ะจริงๆคอร์สนี้ของคุณมิ้นเป็นหลักแสนนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเรามาที่นี่
ใช่ใช่
ไม่ต้องเสียเลยค่ะ
ผมเห็นแบบโค้ชครูข้างนอกที่เขาแบบเปิดคอร์สสอนกันอะโอ้โหสอนแล้วสอนอีก
เขายังไม่ได้สอนอย่างนี้นะเขายังไม่ได้สอนอย่างนี้นะ
หลาย <laughs> หลาย หลายรอบมากแล้วจ่ายแล้วจ่ายอีกแต่ที่นี่มาที่คุณไม่มีค่าใช้จ่ายเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะตรงนี้คือคุ้มแล้วก็ปรึก
ได้ตลอดเลยตลอดเลยนะได้ตลอด
ษาได้ตลอดไป เมื่อไหร่ที่คุณอยากให้ปรึกษาเนาะเที่ยงคืนตีหนึ่งเรียกขึ้นมา
ทักหา <laughs> ทักหาได้ตลอดเลยนะเนี่ยทุกคนที่มีความรู้มีของเนี่ยเขาก็
24 ชั่วโมงนะคะ เขาก็มาปล่อยที่นี่นะคะ
เอามาปล่อยมาให้
แล้วก็มาเป็นวิทยาทาน
ถูกต้อง
ซึ่งต้นแบบที่ดีของเราก็คือท่านประธานบอกไว้แล้วว่า ที่นี่เราจะไม่มีการเอาความรู้มาทำรายได้นะคะแต่เราจะเอาความรู้มาให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆนะคะก็เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่สืบทอดมาตั้งแต่ท่านประธานเลย
เก็บ ถูกต้อง ถูกต้องครับ สวยงาม นะสวยงามมากๆนี่คือความ
สวยงามจริงๆผ่านไหมครับข้อนี้
ผ่านมากเลยนะครับเพราะว่า
ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นมาเรียนกับพวกเราได้ที่นี่พระราม
ถูกต้องมาที่นี่ได้นะพระรามสาม
3 นะคะถ้าบอกว่าอยากเรียนทำคลิปไลฟ์สดมาเลยค่ะไม่ว่าโค้ชกิจไม่ว่าครูมิ้นหรือทุกคนที่เป็นโค้ชครูที่อยู่ตรงนี้ช่วยคุณได้
ใช่ อือฮึ ถูกต้องครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะท่านประธานของเรานะซึ่งถ่ายทอด
ค่ะ
เขาเรียกว่า vision ปณิธานนะครับแบบเนี้ย
วิชานี้ ใช่ค่ะก็รวบหล่อหลอมให้วัฒนธรรมองค์กรเป็นหนึ่งเดียวกันนะทั้งหมดนี้เรารัก
อือฮึ
เหมือนครอบครัวเดียวกันเลย
ใช่ครับนะทุกคนที่เข้ามา
เวลาไปเที่ยวนี่โอ้โหมีความสุขที่สุดที่นี่
โอ้มีความสุขมากนะครับคือนอกจากเราได้มีธุรกิจที่ดีๆในการทำแล้วเรามีสังคม
เราได้เจอเพื่อนแล้วโอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วเขากอดกันอะไรไม่รู้จักกันเลยนะ
กอดกันจับคือแบบ คือเอาจริงๆแบบญาติพี่น้องเรายังไม่ขนาดนี้เลยนะ
ไม่ แล้วก็เราเจอกันในออนไลน์ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> เออ ใช่ นะฮะแต่นี่อยู่แบบ
ห้องเรียนเรามีทุกช่องทางเลย
คนที่แบบเราเรียนรู้เจอกันแค่ได้ยินแค่ในเสียงแบบแต่มาเจอกันแบบโอ้โหจับมือกันแบบ
โอ้โหเธอโหลเธอโหลจ้าแล้วจับเลย
โอ้คนนี้เองเหรอเนี่ยอะไรโอ้โหทำไมแบบ
ใช่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วประมาณนี้โอ้มีความสุขมากเหมือนดาราเลยนะ
เป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเนี่ยมัน ถูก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 นะฮะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะคะซึ่งเรามาพูดถึงผ่านไหมข้อนี้เมื่อกี้
ใช่ โอ้ผ่านเลยนะฮะหกเลยนะฮะเจ็ด
6ผ่านแล้วนะคะ ธุรกิจเครือข่ายที่ดีนะฮะข้อสุดท้ายของเราเลยคือข้อที่7นะคะก็คือท่านประธานของเรานะคะเป็นยังไงนะฮะ
ใช่ อือฮึ นะ
พูดถึงว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย พูดถึงว่าความเชี่ยวชาญหรือการที่เขาอยู่ในวงการนี้นานเนี่ยมีส่วนไหมคะ
มีส่วนมากๆเลยเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์เขาจะรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรถูกอะไรผิดนะซึ่งท่านประธานของเราเนี่ยต้องบอกว่ามีประสบการณ์ในด้านนี้มากกว่า
ด้านเครือข่าย
30ปี
กว่า30 ปี
มากกว่า 30ปี
แล้วก็ท่านเองก็เป็น
ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปตอนนั้น
ใช่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
มากๆเลย
เป็นผู้นำด้วยแต่มองเห็นว่า
ใช่
เอ๊ะพอเราสำเร็จแล้วทำไมมีคนแค่ 5%
ใช่
หรือคนที่ต้องสำเร็จต้องเป็นยอดมนุษย์เท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้สามารถมีระบบหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเก่ง ไม่จำเป็นต้องอะไรเลย
ถูก
แต่ขอให้ระบบมันดี
ถูกต้อง ถูกต้อง
คนคนนั้นสำเร็จได้
ใช่
ก็เลยคิดค้นแพลตฟอร์ม ITS ของเราขึ้นมา
ระบบแพลตฟอร์มนี้มาตั้งแต่โอ้ต้องบอกตั้งแต่น่าจะ
13 ปีนี่แสดงว่าท่านต้องคิดก่อนแล้วล่ะ
13 ปีนี้คือแบบอย่างเป็นทางการนะแต่ก่อนหน้านี้อีกอะ
ตอนที่วางแผนแล้ว
กว่าจะคิดอะว่าจะทำอะไรอะ
อันนั้นแปลว่า
มีการเตรียมการ
วิสัยทัศน์ของท่านเนี่ย20 ปีล่วงหน้า
มากกว่า20ปี
เคยรู้ไหมคะว่าตอนนั้นจะสแกนใจ
คือตอนนั้นต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไป20ปีที่แล้วเนี่ยโทรศัพท์ผมยังไม่มีใช้เลย
รู้ไหมว่าสมาร์ทโฟน ใช่ ตอนนั้นยังไม่มีสมาร์ทโฟนเลยนะแต่ท่านคิดล่วงหน้าแล้ว
เออ
ว่าทุกคนจะมาซื้อกินใช้จ่ายแพลตฟอร์มผ่านแพลตฟอร์ม
ใช่ อืม
ไหมคะนี่คือวิสัยทัศน์ และคุณมิ้นจะขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าธุรกิจที่ คนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม
ครับ
เห็นไหมคะรวยไหมคะทุกคน
โอ้โหมหาเศรษฐีระดับโลกเลยอ่ะ
ติดชาร์ตด้วย ใช่คนที่มี Big Data รวยไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามถึงวิสัยทัศน์และก็ความเป็นผู้นำนะคะ โอ้หนึ่งในนั้นต้องเป็นท่านประธานของเรา
แน่นอน
นะคะและก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะต้องติดชาร์ตอันดับของโลกเลยนะคะที่แบบ
แน่นอนนะฮะ
ขึ้นเป็นชาร์ตของโลกเลย
และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่นั้นคือแพลตฟอร์มที่ท่านสร้างมาคือพวกเราทุกคนเป็นเจ้าของร่วมด้วยนะนี่คือความยิ่งใหญ่มาก
เป็นเจ้าของร่วมกันได้ด้วย โอ้โห คือของคนอื่นอ่ะ สร้างขึ้นมาเองเนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียว
เป็นเจ้าของคนเดียวนะ
อย่างที่คุณมิ้นบอกว่าวันนี้ถ้าให้คุณมิ้นไปคิดแพลตฟอร์มเอง ไม่มีปัญญาและไม่มีเงิน
โอ้โหต้องใช้ทุนมหาศาลความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่มีความรู้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วท่านประธานยัง เอาเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มเรานะคะ ไปเป็นงานวิจัย
งานวิจัยดุษฎีนิพนธ์แบบปริญญาเอกนะฮะเพื่อรองรับการเติบโตระดับโอ้โหนะต่างชาติถามคืออะไร
ระดับ ปริญญาเอก โอ้โห search เข้าไปปั๊บ
ค้นหาได้เลยฐานข้อมูลงานวิจัย
ค้นหา ระบบ ITS คืออะไร
อือหือ
เรียบร้อย เราอยู่ในนั้นด้วย
นี่คือวิสัยทัศน์อ่ะ
อาจารย์กฤษกับคุณมิ้นก็ได้ไปออกความเห็นในนั้นด้วยนะคะคุณมิ้นพูดเรื่อง
โอ้โห ถูกต้องนะฮะมีส่วนร่วมด้วย
แพลตฟอร์มเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของการกินใช้จ่ายเติมในนั้น
ใช่
โอ้โห แล้ววันนี้อัปเดตใหม่
ใช่
ร้านค้าสวยมาก
คือมันเป็นระบบที่เจ้าสัวครอบครองอ่ะ
ใช่ค่ะ
และเราทุกคนได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของร่วมอ่ะ
ได้มีสิทธิ์ ใช่ แล้วเราทำธุรกิจเดียวกับเจ้าสัวที่เขาทำอ่ะ
ใช่
โอ้โหเศษสตังค์เป็นเศรษฐี
นี่คือ ไม่กับเทรนด์มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าข้อที่7ผ่านไหมคะ
โอ้ผ่านชัวร์เลยนะฮะ
ผ่านชัวร์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเช็คแล้วชัวร์แล้วนะคะ
ครบแล้วนะฮะ
เหลือแค่ว่าตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจละนะพวกเรา
ค่ะวันนี้เรามีช่องทางการเรียนรู้ทุกช่องทางไม่ว่าจะออนไลน์และก็ออฟไลน์
ทุกช่องทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
ออฟไลน์วันไหนคะ
โอ้ออฟไลน์เราก็
วันอาทิตย์ ทุก
ที่นี่เลยพระราม 3นะครับตั้งแต่เวลามาที่นี่ตั้งแต่ช่วง
ทุกวันอาทิตย์ที่นี่พระราม 3 เที่ยงครึ่งเที่ยง
เที่ยงเลยเพราะว่า
มาเที่ยงมากินก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
เรามีอาหารเลี้ยงด้วยนะนี่คืออภินันทนาการจากท่านประธานด้วย
โอ้โห ไม่ใช่แค่บางทีก็ไม่ใช่ท่านประธานคนเดียวนะบางคนก็เอากำมาผู้นำอะค่ะ
อันนี้ก็ผู้นำ นะฮะโอ้โห
ที่ประสบความสำเร็จก็
คือมันอยู่เหมือนญาติพี่น้องกันเลยอะครับ
ญาติพี่น้องจริงๆค่ะ แล้วก็
ออนไลน์
หาแล้วก็ออนไลน์คือตั้งแต่ตี 5แล้ว
โอ้โหห้องเรียนรู้เยอะมากมาก
สองห้อง เนาะ CEO หรือว่าสร้างไดมอนด์นะคะ
สร้างไดมอนด์ได้
สองห้องนี้คือห้องหนึ่งสำหรับคนใหม่ห้องหนึ่งสำหรับผู้นำนะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนช่วงค่ำก็จะมี
หลักๆผู้นำ นะ วันศุกร์
Innovative ซึ่งพรุ่งนี้แล้วเนาะ
พรุ่งนี้นะทุกๆวันศุกร์นะฮะแล้วก็จะมีผู้นำที่แบบแยกย่อยห้องไปอีกเราก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้
ก็จะมีวันศุกร์นะคะ ใช่ค่ะ ได้เรียนทุกห้องเลยค่ะ
นะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอย่านะ
อยากเข้ามานะ
ห้องฉันลูกฉันหลานฉันอย่าไป
ใช่ไปที่นี่
แต่ที่นี่ไปเลยนะครับโอ้โห
ไปอยู่ที่ไหนไปเลยค่ะแล้วก็กลับมาสำเร็จที่นี่
ได้ทุกที่ มันเหมือนกับนึกถึงแบบเข้าบ้านไหนก็มีของกินอ่ะ
ใช่ค่ะใช่คือไม่มีกับข้าวแล้ววันนี้ไปหาอาจารย์กิจหน่อยดีกว่าได้กินแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โห
อันนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดีแล้วก็ใช่เลยนะคะเราตามหามาทั้งชีวิตเพื่อมาเจอ
เราเจอละ
นะคะวันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรแล้วเนาะ
คือเราเจอแล้วของดีเราก็อยากบอกต่อ
อยากบอกต่อค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้
อยากส่งต่อ
คลิปนี้ก็สร้างมาเพื่อให้ทุกคนนำความรู้อย่างเงี้ยไปแบ่งปันต่อนะคะก็เราสองคนรายการ
เอาไปบอกต่อ ใช่นะฮะ คนไม่ดังนั่งเคลียร์นะครับ
คนไม่ดังมั่งเคลียร์นะคะ ตอนนี้เราก็ลากันไปใน EP นี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปมี
ลาไปกันนะครับ
EP อีกเราจะมาแบ่งปันกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผ่านนะคะ